เอาละมาชมการนำเสนอนะครับของนักเรียนชั้นม สาม นะครับนี่ครับ โดยจะสาธิตการนำเสนอโดยพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับ ครับ น้องน้ำตาลหรือน้ำเปรี้ยวน้ำส้มอะไรเอา เอาจะจะเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ จะเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนนะครับโดย อ่าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะควบคุมผ่าน สมาร์ทโฟนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้สอนนะแต่ว่าไอไอล้ำไปนะครับไอล้ำไปแล้วนะครับ
ไออยากเล่น
เราใช้โทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนเป็น เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับอ้าวนำเสนอไปครับ กดไปเลย
นั่งก่อน
นี่ครับเราก็กดโดยใช้โทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อ คิว อาร์ Code นะครับ ไปเลยครับ นี่คืองานนำเสนอ ทำจาก Canva นะครับใช้ Canva แทน PowerPoint นะ ไปเลยครับไปเลย ก็จะมีให้เลือกนะครับตัวนี้ครับ ปุ่มรัดของ Magic นะครับนะ หรือเรากดถัดไปตัวนี้ได้นะครับใช่ไหม
ใช่
สไลด์ทั้งหมดมีเก้าแผ่นนะครับอ่ะถัดไปครับถัดไปเรื่อยครับ นี่ไงครับ เราก็นำเสนอไปเราก็เอาโทรสมาร์ทโฟนนะครับไปยืนอยู่หน้าชั้นเลยนะครับใช่ไหมครับ ในการนำเสนอ นี่คือผลงานตลอดทั้งเทอมนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็ให้รวบรวมผลงานมานำเสนอ ในช่วงท้ายเทอม เห็นไหมครับ นี่คือผลงาน มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเอฟเฟกต์หลากหลายครับ
ไม่มีเหรอ
เอฟเฟกต์ อ่าดีกว่า PowerPoint เยอะเลยทีเดียว นี่คือ Thailand สี่จุดศูนย์ ไปเลยครับเอออยากมีส่วนร่วมอ่ะกดหน่อยน้ำตาลกดหน่อย
บอหนูกดไปแล้ว
แหมน้ำตาลนี่ยังมาแย่งกด
หนูไม่ได้แยกกดหนูเล่นอยู่
เหรอ อ่ะขอบคุณนะครับทุกเครื่องก็สามารถทำได้นะครับถ้ามีอ่าสมาร์ทโฟนเนาะเอาเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยทำไมมีแค่นี้เราเพิ่มผลงาน เอาของชุมนุมเข้าไปด้วย
เรียนอยากให้เริ่มเลย
เอาเพิ่มเข้าไปด้วยครับ โอเคมีแค่นี้เหรอมีสี่ห้าหน้านี้เหรอ อ่าทำทำไปอ่ะนี่ครับตอนนี้กำลังให้นักเรียนนำเสนอครับเลือกตัวนี้ได้เลยนะ ตัวนี้หรือยังกดตัวนี้ก่อนมันจะให้เลือกเออ มันเป็น Magic Animate ครับอ่าเลือกได้เลยครับตัวนี้มันจะสวยงามเลยทีเดียว นะครับโอ้ โดยใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับ Canva ครับ โอ้ของพี่ตาสุดยอดพี่ตารูปสุดหล่อมาใส่เลย เอากรอบรูปมาใส่ด้วยครับ เอากรอบรูปมาใส่ ไอ้พี่
ทานผ่านศึก
คิว พี่ เอากัด เชื่อมต่อโทรศัพท์เลยนะเอาโทรศัพท์มาเชื่อมต่อเหมือนไอได้ นำเสนอ อ่านี่กำลังใส่แอนิเมชันนะครับ
อันนี้ไม่ใหญ่
โอ้ นี่พี่หลงกับพี่ไหนล่ะ นี่เพิ่งตื่นนอนขึ้นมาครับกำลังทำงานครับพิมพ์ชื่อบาณชัย <laughs> เออสุดยอดเลยอ้าวดีมากดีมาก เออรถป้ายแดง ป้ายรถเมล์เหรอ
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยพี่มนต์ เอา นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของนักเรียนชั้นม สาม นะครับ นำเสนอ ด้วย Canva ครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างลูกในกี่หน้าแล้ว เออ เอามาใส่ลูก เอามาใส่ที่ตาพา เอาละ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ